ก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านนายกครับที่ยังเห็นใจคนใต้ถึงแม้จะมาช้าช้าไปหน่อยอะ มาหัวหินก็ไม่แวะ นะมาแค่หัวหินก็ไม่ถึงชุมพรไม่ถึงอ่าไม่ถึงอะไรนคร นะไปมาเลเมมาเลก็ไม่ไปภาคใต้ นายกก็โดนแซะโดนแซวไปเพราะว่า นะพี่น้องคนใต้เขาก็อยากเห็นหน้าท่านนายกครับ ท่านเป็นผู้ทรงอิทธิพลท่านเป็นผู้นำประเทศ นะน้ำท่วมภาคใต้ตั้งหลายวันแล้ว ท่านก็ควรจะไปครับวันนี้ท่านไปแล้วครับเพราะที่ผ่านมาท่านนายกแกอ้างว่าแกต้องไปต่างประเทศชุมนุมพรรค นะอบรมสัมมนาพรรคมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านะครับแต่วันนี้ก็มาแล้วครับ อ่ามาแล้วครับ นะครับอ่านะฮะอืมนะว่ากันไปครับ นะ นะครับนะนะครับก็ว่ากันไปนะครับมาช้าดีกว่าไม่มานะครับการเป็นผู้นำประเทศก็จะมีความจำเป็นต้องไปดูแลให้กำลังใจเขาเพราะเราเป็นผู้นำประเทศเราจะบอกว่าให้รัฐมนตรีไปแล้วข้าราชการไปแล้วแนวทางช่วยเหลือไปแล้วมันก็ไม่ได้นะครับเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็โดนจะเสียคะแนนเสียงก็ฝากพรรคเพื่อไทยนะครับท่านนายกต้องยอมลำบากครับ ไปลุยน้ำลุยไฟช่วยประชาชนนะ เพราะว่าท่านเป็นนายกของประชาชนถึงแม้คนใต้ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยเลยแต่ท่านก็ต้องมา เพราะว่าท่านไม่มาเดี๋ยวคนก็จะมองว่า นะจังหวัดไหนเลือกเพื่อไทยไปดูแลก่อนไม่ได้เขายิ่งแซะยิ่งแซวกันอยู่เพราะนั้นก็ นะครับนะสมัยท่านนายกทักษิณก็เคยพูดแบบนี้หรือเปล่าเห็นคุณชวนแกว่า นะจังหวัดไหนเลือกเราก็ดูแลก่อนไม่ได้ไม่ได้นะครับท่านเป็นนายกของประชาชนถึงแม้คนใต้ไม่เลือกเพื่อไทยเลย นะครับเพื่อไทยก็ไม่ได้สสแม้แต่คนเดียวนะครับและแนวโน้มก็คงไม่ได้เพราะว่าคนใต้ก็ยังยังไม่ค่อยจะปลื้มคุณทักษิณไม่ค่อยไม่ค่อยชอบตระกูลชินวัตรเท่าไหร่ นะครับเนี่ยเพราะนั้นก็สิ่งเหล่านี้เนี่ย นะคนใต้ก็ จะเปลี่ยนความคิดก็ต่อเมื่อ นะการกระทำของท่านนายกแพทองธารนั้นได้ไปช่วยเหลือเขาอย่างจริงจัง นะครับถ้าช่วยเหลือเขาจริงจังรักเขานะครับอย่างจริงจังไม่แน่อนาคต เพื่อไทยอาจจะมีสสคนใต้สักหนึ่งคน นะครับหรือไม่ก็ลองท่านนายกลองส่งสามีท่านลงนะฮะ นะครับนะส่งสามีท่านลงเลยคิดว่าคนจะเลือกไหมล่ะลงมันที่นครศรีธรรมราชนี่แหละดีไหมครับพี่น้องครับ หืม พี่ว่าไง ลองดูดินะ ส่งสามีลงนครเลยพี่น้องประชาชนคิดว่าคนนครจะเลือกสามีของท่านนายกไหมล่ะพี่น้องว่าไงอ่ะ รักคนใต้ บางคนก็บอกนายกรักแต่สามีหรือเปล่าคนอื่นไม่รักหรือเปล่ารักรักแต่แฟนหรือเปล่าบางคนก็แซะนะ แต่ผมว่านายกก็รักทุกคนนะ แต่แกไม่ชอบน้ำหรือเปล่าเวลาน้ำท่วมท่านไปช้าตลอดเลยไม่รู้ว่าท่านอาจจะไม่ชอบลงน้ำหรือเปล่าบางคนบอกนานายกกลัวน้ำหรือเปล่าหรือกลัวเปียก หรือว่าท่านติดราชการมองได้สองอย่าง นะครับนะอาจจะมองได้สองอย่างแล้วนะก็ หนึ่งติดราชการมอบหมายคนอื่นไปดูแลแล้วนายกไม่จำเป็น นะหรือว่าท่านไม่ชอบลำบากหรืออะไรยังไง นะหรือไม่รักคนใต้หรือคนใต้ไม่เลือกไม่รู้ก็แล้วแต่ความเห็นมันมีหลายอย่าง นะครับนะบางคนบอกไม่เลือกครับอ๋อว่ากันไปนะครับ อ่า ชาวบ้านชมผัวนายกหล่ออ่านะครับอ๋อ นะสามีนายกน่ารักอะไรทำนองนั้นนะ อืมขนาดเชียงรายนายกมาตอนน้ำแห้งแล้วครับอ๋อนะครับก็ว่ากันไปบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบธรรมดาท่านนายกนะอย่าโกรธเลยกองเชียร์เพื่อไทยก็อย่าไป ไปแซะไปอะไรคนที่เขาวิจารณ์นายกเลยเพราะว่าอะไร เพราะเราเป็นนายกของประชาชนใครจะวิพากษ์วิจารณ์มันมันได้หมดอ่ะ นะได้หมด นะสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้หมดนะครับนะนะครับเพราะนั้นก็อย่าไปอย่าไปอย่าไปตอบโต้ ผมเห็นพวกกองเชียร์เพื่อไทยไปตอบโต้พอใครแซะนายกก็ตอบโต้อะไรอย่าครับอย่าไปตอบโต้ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์นายกก็ปล่อยเข้าไปสมัยลุงตู่จำได้ไหมพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีทั้งคนรักคนด่าคนด่าเยอะแยะมากมายอย่างมากท่านก็ปิดคอมเมนต์ ผมว่าลุงตู่แกยังเป็นสุภาพบุรุษมากกว่านะแกไม่ตอบโต้ไม่ไปด่าประชาชนนะไอ้นี่ด่าเราเราก็ไปด่าประชาชนด้วยไม่อย่าอย่าอย่าลุงตู่ไม่มีอะไร นะมีคนมาตะโกนด่าเลยจังหวัดอะไรนะราชบุรีอะไรแกก็เฉยๆนะ เฉยๆ นะครับนะลุงตู่ไม่ว่าอะไรครับ นะเวลา อ่าอยู่ใน เฟซบุ๊ก พอคนเห็นลุงตู่ปุ๊บก็เข้าไปด่าแกเฉยๆนะครับผมมองว่าอะไร เราเป็นนายกรัฐมนตรีใครจะชมใครจะด่าใครจะอะไรนะผมว่าเราต้องนิ่ง นะต้องนิ่งนะครับเพราะเราเป็นนายกของประชาชนอย่างคนใต้เขาเดือดร้อนรอนายกโอ้โหรอมาตั้งหลายวันนะนายกก็ไปมาทีวันนี้มา ถึงแม้มาช้าแต่ก็ยังดีกว่าไม่มาเลย แต่จริงๆนะความเห็นส่วนตัวด้วยความเคารพนะท่านนายกนะ ท่านน่าจะมาเร็วๆหน่อยที่ไหนไฟไหม้ ที่ไหนน้ำท่วมที่ไหนเกิดอุทกภัยท่านไปเร็วๆครับ ท่านจะได้คะแนนเสียงครับเชื่อผมเนี่ยเพราะอะไรจะได้ภาพว่าท่านเป็นคนดีรักประชาชนห่วงใยประชาชนไม่ใช่ปล่อยจนน้ำแห้งแล้วท่านเพิ่งไป อันนี้ด้วยความเคารพนะท่านนายกนะอย่าโกรธผมนะ เอฟ ซี เพื่อไทยก็อย่าว่าเลยนี่ผมอยากจะแสดงความคิดเห็นในฐานะผมก็เป็นคนไทยว่าท่านนายกก็เป็นนายกของของผมนะถึงแม้ผมจะไม่เลือกมานะแต่ผมก็อยากจะบอกว่าเวลาที่ไหนน้ำท่วมท่านไปไวๆหน่อย นะครับไปไวๆหน่อยครับเพราะว่าอะไรเพราะท่านเป็นนายกของประชาชนประชาชนก็เดือดร้อนน้ำท่วมลอยแพกันท่านต้องรีบไปนะครับนะก็ฝากไว้นะครับอืมนะ ว่ากันไปนะเรื่องนายกไปแล้ว ต่อไปก็เป็นข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติตัดวงจรฟอกเงินเว็บพนันให้คนไทยเป็นนอมินียึดทรัพย์กว่าสิบสามล้านโอ้โหตำรวจไซเบอร์ตำรวจไซเบอร์สร้างผลงานอีกแล้วครับดีครับ นะจับใครมาแล้วก็เอามาแถลงข่าวเอามาเอามาโชว์เลยครับ นะอ่าเป็นการสร้างภาพในทางที่ดี นะจับมาแล้วก็มาสร้างภาพมาโชว์ได้เลยครับตำรวจไซเบอร์ครับมันจะได้เห็นว่ามีผลงานนะ ไม่ใช่วันๆกินแต่ภาษีอย่างเดียว ไซเบอร์ตัดวงจรเว็บพนันให้คนไทยเป็นนอมินีเปิดบริษัทบังหน้ายึดทรัพย์กว่าสิบสามล้านเพราะฉะนั้นใครนะครับ อย่าไปออกตัวแทนคนต่างชาตินะครับ ไม่ว่าสัญชาติไหนก็แล้วแต่นะไปออกนัวครับทำเว็บพนันเขาจับนะติดคุกนะ นะครับความผิดพนันออนไลน์เนี่ยโดนฟอกเงินด้วยนะ นะเพราะเป็นความผิดมูลฐานก็โดนฟอกเงินได้ นะครับจำคดีเสี่ยโป้ได้ไหมยังไม่ได้ออกจากคุกเลย นะครับนะคดีเสี่ยโป้เขาคล้ายๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพนันออนไลน์แล้วก็ฟอกเงิน เพราะฉะนั้นพอเป็นพนันออนไลน์ปุ๊บมันก็ต้องเป็นฟอกเงินเลยถ้าไม่มีการดำเนินคดีฟอกเงินก็แสดงว่ามีการวิ่งเต้นล้มคดีหรือเปล่า นะเพราะถ้าจับพนันออนไลน์มันก็ต้องโดนฟอกเงินโดยอัตโนมัติแต่ถ้าตำรวจคนไหนไปจับพนันออนไลน์แล้วไม่โดนฟอกเงินสังคมก็ตั้งคำถามว่า รับเงินหรือเปล่า นะแต่ผมเชื่อท่านผู้บัญชาการสธคนใหม่เนี่ยเพิ่งมารับราชการเนี่ยมาเพิ่งย้ายมาท่านเป็นคนดีท่านน่าจะทำอะไรที่มันแข็งขันไม่รับเงินใต้โต๊ะหรอกบนโต๊ะก็ไม่รับอ่ะ เนี่ยจับมีข่าวทุกวันครับ นะมาแถลงข่าวมาเลยครับมีอินฟูตำรวจแถลงข่าวเลยแต่อย่าลืมนะครับ แถลงข่าวเนี่ยจับนู่นจับนี่แล้วต้องจับทุกรายนะ ไม่ใช่จับเฉพาะคดีดังๆเป็นข่าวนะนี่อันนี้สำคัญนะครับ นะก็ฝากท่านผู้บัญชาการสธนะ นะครับนี่อะไรจับแก๊งจีนมาเลฟอกเงินเว็บพนันโอ้โหนี่ครับไซเบอร์จับนะ เปิดปฏิบัติการ Gateway Laundering นะนะครับ Gateway Laundering Laundering ก็คือฟอกอะ Gateway ก็เป็นไง เอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อประตูสู่การฟอกเงิน นะครับเนี่ยเขาเรียกอะไรจีนมาเลตัดเนี่ยจับเนี่ยจีนมาเลตัดวงจรฟอกเงินเว็บพนันยึดของกลางอื้อ พฤติกรรมแสบ นะก็มาถึงก็แต่งเมียคนไทยใช้เป็นนอมินีเปิดบริษัทมังหน้ามันก็มีทนายความมีนักกฎหมายมีฝ่ายบัญชงบัญชีรับจ้าง นะครับวิธีการ อถอนโคนพวกนี้นะครับฝากไซเบอร์จับสำนักงานกฎหมายครับสำนักงานบัญชีนี่ตัวดีนะครับ นะตำรวจไซเบอร์ต้องจับนะจับสำนักงานกฎหมายสำนักงานบัญชีรับจ้างจดบริษัท นะครับแล้วก็ให้พวก จีนเทามาเลเทาเนี่ยนะแล้วก็มาตั้งบริษัทเนี่ยแล้วก็ใช้เมียคนไทยนะครับทั้งสำนักงานกฎหมายและก็สำนักงานบัญชีครับ เนี่ยวันก่อนเห็นจับแถวประเวศไปอ่ะจับไปตั้งสิบห้าคนมีทั้งทนายมีทั้ง นักบัญชีไปรับรองเอกสารเท็จอะไรพวกนี้นะครับใครเป็นทนายความก็ไม่ควรทำมาหากินในเรื่องประเภทนี้พี่เดนี่ไม่เอาเลยเรื่องประเภทนี้อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับนะข่าวนี้น่าสนใจฮะ นะนะครับดีใจกับท่านรณรงค์พูลพิพัฒน์นะครับอดีตอธิบดีกรมเจรจาการค้านะครับแล้วก็ผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์นะครับนะย้ายมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการสคบคนใหม่ครับณรงค์พูลพิพัฒน์คนนี้เป็นคนเก่งนะ เป็นคนเก่งรณรงค์พูลพิพัฒน์เนี่ยเป็นคนเก่งเลขาสคบคนใหม่เนี่ย นะเป็นคนใช้ได้เลย นะครับนะครั้งที่ผ่านมาเขาก็เถียงกันว่าใครจะได้เป็นเลขาสคบนะใครใครจะได้เป็นคนนั้นคนนี้เรื่องดีไอคอนจำได้ไหมเทวดงเทวดาอะไรทำไปทำมา ไอคนที่คิดคาดจะได้สองคนไม่ได้เป็นครับ คุณรณรงค์พูลพิพัฒน์ นะครับข้ามขั้วยนะครับจากถ้าจำไม่ผิดอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เนี่ยคนนี้เป็นคนเก่งฮะย้ายมานะครับจากกระทรวงพาณิชย์มาเป็นเลขาธิการสคบคนใหม่ นะ อืมนะครับดีมากครับ นะก็ว่ากันไป